วันนี้ลูกสาวจะเดินทางไปกรุงเทพค่ะ ก็เลยพามาที่วัดภูเพียงดินนะคะ เพื่อมากราบพระนะคะทำบุญนะคะ วันนี้ก็เลยชวนแกมาด้วยค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่กราบพระทำบุญเสร็จเรียบร้อยนะคะ กลับมาบ้านก็ให้คุณปู่คุณย่านะคะ ผูกแขนให้นะคะ เพื่อให้มีกำลังใจนะคะ ในการเดินทางนะคะ แล้วก็ไปทำงาน เวลาที่เราเหนื่อยเราท้อเราก็จะคิดถึงคำของคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ผูกแขนให้ลูกให้หลานนะคะ ทุกคนค่ะ เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าไหนแม่ขอถ่ายรูปกับน้องหน่อยสิว่าใครสูงกว่ากันนี่ค่ะ พี่กับน้องฝาแฝดค่ะ แฝดพี่แฝดน้อง
ฝาแฝด แฝดผู้พี่และแฝดผู้น้อง หน้าบูดทั้งครอบครัว ยิ้มหน่อย อ๋อยิ้มหน่อย ก็ยิ้ม
หลังจากนั้นนะคะ รถที่จะพาไปกทมนะคะ หรือว่ากรุงเทพก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน วันนี้ลูกสาวนะคะ ไปรถตู้ค่ะ ไม่ได้ไปรถโดยสารประจำทางนะคะ จะมีรถตู้ที่รับคนนะคะ แถวบ้านลงไปกรุงเทพค่ะ จอดถึงที่เลยถึงห้องเลยนะคะ นี่ลูกสาวก็ลากกระเป๋าไปแล้วค่ะ การไปกรุงเทพครั้งนี้ก็คือการหาประสบการณ์นะคะ ทุกคนระหว่างที่จะเข้ามหาลัยของของลูกสาวนะคะ แกอยากจะทำงานในโรงงานดูบ้างนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ ไปหาชั่วโมงการบินเพิ่มค่ะ
เป็นไงแม่ใหญ่
ลูกสาวจะไปกรุงเทพแล้วค่ะ
นางน้อย
กีฬา กีฬาคำแพง กีฬานางน้อย
เอาเหลือแต่
แต่
ใช่ละ
อันนี้ก้อนคำ
เรียน
อันนั้นคำแพง คำแพงอยู่
พี่จะไปโรงเรียน
นะ
ไปไหนอ่ะ
ไปไหมบอกพี่สิ
ไป
บอกพี่สิ
หาน้าป๊อก
รู้จะบอกอะไร
เอา
หาแม่โอแล้ว เหนียวเบิ่งก่อนนะอะไร
เดี๋ยวมันจะขึ้นไป
ให้
เดี๋ยวจะไป
ให้โอ้แม่หอมแก้มตัวเดียวนึงก็ให้
ไปอยู่เรื่อยที่ให้แค่ที่สั่งไป
เออ ไป โชคดีลูก
มาแล้วก็มา
ให้แล้วลูกสาวข่อย
เดี๋ยวพ่อย
ไม่ใหญ่อ้าวน้ำตาคออย่างนี้ ไม่ใหญ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปหาดู
น้ำตาคอเหรอเนี่ย แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนจุดนี้น่ะจะเป็นลูกสาวเจ้ายืนนะ
สลับกัน
สลับกันเหรอแต่ก่อนลูกสาวยืนตรงนี้นะ ทีนี้สลับกัน
เอาเสร็จแล้วตัวไหนจะคนกันเนี่ย
เอาปิดหัวแล้ว
ปิดรั้วค่ะทีมอ่ะ
ไปแล้ว
แล้วไปเที่ยวไปเที่ยวกรุงเทพก่อน
ยังไงด้าน
เหนียวเหนียวมา
เนี่ย
ไหล
พี่ไปกรุงเทพแล้วรู้สึกไง
บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ออยก็มาสงกรานต์ เราพี่ออยไม่มาเราก็ไปมันไม่ยากหรอกเรามีรถอยู่ ให้พี่ออยไปเรียนรู้ชีวิตโรงงาน
โอ้ยดูในกระจกที่สลอนอยู่
บาย
เป็นไง
ตัดภาพมาที่บ้านของคุณน้านะคะ ที่ลูกสาวจะไปอยู่นะคะน้าสาวก็ปูที่นอนให้เรียบร้อยค่ะมีพัดลมพัดลมถ่ายรูปมาให้แม่ดู ต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดใจแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่างๆนะคะ ไปแล้วค่ะ